สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet ราคาพิเศษติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook/HotPotBuffet
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
ซอสถั่วดำตราสองพี่น้อง อร่อยไร้กังวล For Care Tasty Fit กะทิธัญพืช วุ้นเส้นตราชอช้าง
แม่แนนกระแสซีฟู้ดในกรุงเทพนี่กำลังมาแรงเลยเนอะตอนเนี้ย
ใช่เลยค่ะ แต่ละที่เนี่ยเขาต้องโชว์ความสดของซีฟู้ดที่นำเสนอนะคะ เอ๊ะ ปีถามแบบนี้นึกออกเลยค่ะ จะพาไปทานร้านไหน
ที่ไหนอ่ะ
ร้านชื่อแหลมเกตซีฟู้ดค่ะ นอกจากอาหารซีฟู้ดจะสดแล้วบรรยากาศที่นี่นะคะ โอ้โหหรูหราอลังการสวยมากค่ะ
ไปงั้นไปเลย
ไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณอภิชาติหรือคุณโคกเจ้าของแหลมเกตซีฟู้ดแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
คุณ
ครับสวัสดี
ค่
โคก
ครับ
น้องโคกนี่เคยเห็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ
ะ
อ๋อครับ <chuckles> 10 กว่าปีแล้วนะครับใช่ครับที่ศรีราชา
ใช่ไหมรู้สึก ใช่ไหมที่ เมื่อก่อนคุณพ่อเปิดร้านชื่อ
ใช่ครับชื่อร้านแหลมเกตเหมือนกันครับอยู่ที่ศรีราชาแล้วก็คุณตุ่มก็ไปด้วย <chuckles>
แหลมเกตเหมือนกันอ๋อ ครับผม
แล้วนี่เพิ่งย้ายมาเปิดกรุงเทพหรือเปิดมานานแล้วคะ
อันนี้เรามาอยู่ที่กรุงเทพได้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับแต่ที่สาขานี้เราจะเปิดอยู่ประมาณ6เดือนเข้าสู่เดือนที่7แล้วครับ
อ๋อ
ใช่แต่คือในตัวแหลมเกตที่เราอยู่ที่ศรีราชาเราใช้เวลารวมจากศรีราชาจนถึงณวันนี้แบรนด์ของเราอยู่ทั้งหมด31ปี
โอ้โห
นั่นน่ะสิสมัยคุณ
ใช
ยาว่นานแต่คอนเซปต์ร้านที่เราประทับใจเนาะปีเนาะ
พ่อ เออ สวย
เออคอนเซปต์หนึ่งสถานที่สวย
หนึ่งสถานที่สวย
ครับ
ค่ะ
สอง
เออ
ล่ำลือว่าถึงมันจะต้องเปิดอาหารซีฟู้ดซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าจะทำ
แทบ แทบไม่มีไม่เคยเห็นว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แบบซีฟู้ด
ด้วยจังหวะครับที่ว่าเรามองว่าตอนเนี้ยครับไลฟ์สไตล์ของคนในกรุงเทพเองคืออยากที่จะต้องเวลาจ่ายอาหารอะไรครับอยากรู้ว่าตัวเองต้องจ่ายราคาเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็อยากให้
อืม
include สำหรับราคาไปเราก็คิดว่าเอ้ย
ให้มันคุ้ม
ใช่ณสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ด้วยยังไงเราก็ บุฟเฟ่ต์แล้วกัน
อ
ค่ะ
แล้วก็ให้ทุกคน
ืม
enjoy กับการทานซึ่งมีเวลาในการใช้ความสุขของร้านเราได้อยู่ประมาณ90นาที
ค่ะ
แนะนำเมนูหน่อยครับ
ครับขออนุญาตแนะนำเมนูแรกก่อนเลยนะครับที่ทุกท่านมาแล้วต้องทานก็คือหอยนางรมสดหอยนางรมสดเราก็นำมาจากฟาร์มที่ศรีราชาของเราเองส่งตรง
ค่ะ
ค่ะ
จากศรีราชาทุกวันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมนูที่2ครับจะเป็นน้ำพริกไข่ปูไฮไลท์ของน้ำพริกไข่ปูคือว่าเราไม่มีส่วนผสมอะไรอย่างอื่นนอกจากพริกแล้วก็ไข่ปูที่ตำล้วนๆเมนูต่อไปอันนี้คือไฮไลท์เหมือนกันนะ
ไข่ปู อืม
โอ้ยกรรเชียงปูผัดผงกะหรี
ครับคือกรรเชียงปูผัดผงกะหรี่ ใช่
่
ค่ะ
ครับบางร้านก็จะใช้ทั้งปู
นะนี่กรรเชียงอย่างโอ
มาใช้ก็แกะยากเราเอาเป็นแต่เนื้ออย่างเดียวเลยเป็นเนื้อกรรเชียงก็ผัดผงกะหรี่นะครับ
้ กุ้ง
ครับแล้วก็นี่ก็เมนู เป็นกุ้งครับเราก็จะใช้กุ้งทะเลเหมือนกันนะครับทำอบกับเกลือนะครับเมนูสุดท้ายในตัว5เมนูนะครับจะเป็น
ครับ
ค่ะ
หมูข้าวหวาน
นี่เนาะ
หมูคำหวาน
ใช่หมูข้าวหวานนี่เป็นถือว่าเป็น signature ของที่ร้านเลย
อืม
มีคนถามว่ามันไม่ใช่อาหารทะเลไม่ใช่เหรอ
เออจะบอกว่าไม่ใช่ซีฟู้ดนี่คะ
ใช่แต่มันเป็นอาหารที่อยู่ในร้านอาหารซีฟู้ดขึ้นชื่อถ้าไปที่ศรีราชาไปที่
ขึ้นชื่อ อ่า
อ๋อ
ชลบุรีคนจะต้องสั่งหมูข้าวหวานเป็นส่วนมาก
อ่า
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือคั่วกลิ้งครับ
กัวกลิ้ง
อ๋อ ซีฟู้ดเหรอ
ใช่เป็นคั่วกลิ้งกุ้ง
ไก่อ๋อเห
<chuckles>
นะครับใช้
อ๋อคั่วกลิ้ง
รอ
กุ้ง
กุ้ง
อื
ใช่ครับใช้กุ้งมาผัดผสมกับหมูบางส่วนแล้วก็ผัดให้เป็นคั่วกลิ้งครับ
ม
ค่ะ
ส้มต
ใช่
อา
ส้มตำก็ถือได้เป็น original อย่างหนึ่งคือเราใช้ปูม้าทะเลนะครับมาทำเป็นปูดองแล้วก็ทำเป็นส้มตำปูม้าต้มยำทะเลเลยค
ค่ะ
ำเห
รับวันนี้ทำ
ค่ะ
รอ
ต้มยำทะเลน้ำข้นปลากระพงด้วยนะครับตรงนั้น
อ๋อ รวมทุกอย่างอ
กุ้งแช่น้ำ
<laughs>
า
ปลาก็มี
ค่ะ
ครับ
กระพงทอดราดน้ำปลาก็มี
โอ้
ครับ
ย
หอยแมงภู่ก็ม
เยอะ บอก 20กว่ารายการสั่งไม่หมดอะอืม
ี โอ้ตายเยอะแยะไปหมดเลยนี่ปีกไก่ทอดก็มี เรียกว่าอยากทานอะไรก็เลือกทานเอาตามใจชอบแต่นั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
90 นาทีทานให้คุ้ม
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะมาชิมที่นี่มันอยู่ตรงไหน
ได้ครับที่ร้านเรานะครับจะอยู่ตรงพหลโยธิน
ครับ
11 นะครับก็คืออยู่ระหว่างซอยอารีกับซอยกับสะพานควายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เข้ามาจากพหลโยธิน 11 ประมาณ 400 เมตรร้านอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเลยครับอยากสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อหรือดูข้อมูลได้จากทาง Facebook ของที่ร้านก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
ก็คือ www.facebook.com/laemgate นะครับ
ครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณโค้ก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
มากคร
มากนะครับพี่ขอบคุณคั
มากค่ะ
บ
รับ
แล้วคุณโคกนะคะเขายังใจดีค่ะ มอบบัตรให้คุณผู้ชมที่ชมรายการเรา
ครับ
มีโอกาสมาชิมที่แหลมเกตด้วยค่ะให้กี่
ครับ ถูกต้องครับ
กี่
ใบคะ
เรามอบ voucher ให้กับลูกค้าในรายการแล้วก็ยังไงนะครับมาทานที่แหลมเกตได้ทั้งหมด10ใบด้วยกันนะครับ
10 ใบนะครับ10
ค่ะ
ใบแล้วก็หลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ค่ะ ซอสถั่วดำตราสองพี่น้องนะคะกะทิธัญพืชฟอร์แคร์แล้วก็วุ้นเส้นตราชอช้างมอบให้คุณโคกด้วยค่ะ
ช่วง DIY Do It Yourself สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง DIY อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการ์ดรูปโดนัทกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ กระดาษหลากสีสัน คัตเตอร์ ดินสอ กรรไกร กาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกระดาษสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มาพับครึ่งก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะวาดเป็นวงกลมลงไปที่กระดาษนะคะ พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดตามรอยที่เราวาดกันค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกระดาษสีอื่นค่ะ มาวาดเป็นวงกลมอีกครั้งนะคะ โดยเราก็จะกะให้เล็กกว่าวงเมื่อกี้นิดนึงค่ะ แล้วเราก็ตัดตามรอยเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาวาดเป็นรอยหยักตรงขอบค่ะ แล้วก็เป็นรูปวงกลมตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ตัดตามรอยเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทากาวตรงส่วนนี้ค่ะ แล้วก็นำมาแปะกับ วงกลมวงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเจาะรูตรงกลางค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอากระดาษหลากสีมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกระดาษพวกนี้ค่ะมาติดกาวแล้วก็แปะตรงวงกลมส่วนนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดเล็มเป็นรอยกัดนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเขียนคำอวยพรค่ะ โดยน้องๆจะเขียนเป็นอวยพรวันแม่ วันเกิดหรือว่าปีใหม่วันไหนๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ การรูปโดนัทของเรา เห็นไหมคะว่าเศษกระดาษเหลือใช้น้องๆก็สามารถนำมาทำเป็นการ์ดที่สวยงามได้ค่ะ พบกับช่วง DIY ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หวังว่าท่านผู้ชมคงอิ่มกับข้อมูลที่เราป้อนให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ
กลับมาพบกันใหม่นะคะ กับเราสองคนในวันจันทร์หน้าในรายการ Special Things นะคะ
วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ